เอาเลย
ชุดวันนี้เอาดีกว่าเราเป็นตัวเป็นเจ้าแม่คอนเทนต์เหมือนกันนะเรื่องชงเรื่องชุดเราไม่เคยแพ้ใครเลย
ใช่
ยังไงคะธีมวันนี้
วันนี้ก็คือมาในนามธีมเขาเรียกว่ามาในนามแบบธีมวาเลนไทน์เมื่อเช้าก็คือถ่ายเป็นแบบถ่ายเป็น
เออ
feel วาเลนไทน์นิดนึงเพราะว่ามันเป็นวันแห่งความรัก ฉันก็ขอเป็นของขวัญให้กับเธอได้ไหม อะไรประมาณนี้
ก็เลยติดติดโบใหญ่ขนาดนี้เลยเห
เธอคนนั้นเหรอ
ธีมโบใหญ่ใช่
รอ
พูดได้ดูดีไปงั้นแหละอืม
เราเน้นใหญ่ไปก่อน
ใช่เป็นเป็นแบบ feel แบบวันนี้เดินร้องเพลงด้วยไงเป็นแฟชั่นโชว์ด้วยก็ต้องใหญ่นิดนึงใช
อันนี้ก็คือเป็น ref นะ
่
ถ้าใครจะไปออกเดทกับแฟนสามารถอย่างนี้ได้เลยไหม
สามารถได้เลยหรือสามารถแบบมีหลายปีกอะไรก็ได้เลยได้หมด
เออแฟนเราจะตกใจไหมพี่เกดรู้สึก
เขาชิน
<laughs>
เขาชินเขาเขาน่าจะชินกับอะไรแบบนี้วันๆที่เขาได้เห็นอะไรอย่างเงี้ย
วาเลนไทน์นี้ไปเดทไหนดีจ๊ะ
ยังไม่ได้คิดเลยอ่ะอย่างเอาจริงๆแล้วก็ยังไม่ได้คิดว่าแบบ ยังไม่ได้มี plan ขนาดนั้นเขาก็เขาอยู่ต่างประเทศแล้วเขาก็ถามอยู่ว่า เอ๊ะ ให้เราเนี่ย จองร้านอาหารให้หน่อย
ฮะ
ว่าเราอยากกินร้านอะไรก็ว่าเออเพราะว่าเขาอ่ะไม่มีไอเดียจริงๆนะ
เออ
เออ
เหมือนว่าไอเดียของเขานั้นได้หมดไปในวันเกิดแล้ว
อ่า
นึกออกป่ะวันเกิดก็คือได้ใช้เซลล์สมองไปหมดแล้ววาเลนไทน์เพราะฉะนั้นวาเลนไทน์เธอก็คิดกันแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยก็สบายๆแต่วาเลนไทน์ของคู่เกรซทุกปีก็จะแบบเรียบๆสบายๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ถ้าอย่างนี้เราก็เตรียมเซอร์ไพรส์เขาได้เลยสิถ้าอย่างนั้นอ่ะ
เออก็ได้นะถ้างั้นน่ะแต่ว่าจริงๆแล้วก็แอบแบบว่าแอบมีแบบอะไรเล็กๆน้อยๆให้เขาแหละอืม
เพราะ
ไว้เตรียมของขวัญเซอร์ไพรส์เขาแล้วเหรอ
อาจจะไม่ได้ถึงขั้นของขวัญแต่แบบเรียนแบบเขาเรียกว่าอะไรเตรียมอะไรที่มันแบบเป็นสิ่งที่เขาชอบไว้ให้อะไรอย่างเงี้ย
วาเลนไทน์เขาคุกเข่าทำไง
ไม่คุกหรอกเขาเจ็บเข่าอยู่ตอนนี้
เห็นได้
เข่าเขาไม่ค่อยดีอย่าพึ่งเลย
ได้ ได้ยิน
อ่ะถ้าเกิดเขาคุกจริงๆอะทำไง
เออทำไงเดีย
เราก็คุกเลย
<laughs> ปุ๊บแล้ว
เราก็เฮิบอย่าพึ่งเฮิบ
เออ
แล้ว
เออ
ได้ยินว่าเขาจัดให้เราเป็นคนขอ
พึ่งมาก่อน คือใช่เขาบอกว่าถ้าอยากแต่งก็ให้ฉันไปขอเขาเขาพูดอย่างนี้
เออ
เออ
ก็จะพูดอย่างนี้ตลอด
แล้วแผน เออแผนเราล่ะมีไหมไปขอเขา
หยุดก่อน หยุดก่อนเนาะเอาเป็นว่าไม่ต้องไปขอใครเขามีความสุขในลักษณะแบบนี้ยังไม่ได้แบบซีเรียสว่าจะต้องแต่งงานแล้วก็เก็ตว่าการแต่งงานมันไม่ matter ว่ามันจะเป็นตัวบอกว่าโอ๊ยเขารักฉันมากหรือฉันรักเขามากหรืออะไรอย่างเงี้ยคือสำหรับเกรซอะสบายๆทุกวันนี้ก็มีความสุขอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออไม่ได้ต้องไม่ต้องมาตัดสินใจเดินก้าวอะไรที่มันอาจจะทำให้ตัวเราเกิดความอึดอัดหรือว่าอาจจะเกิดจากการตั้งความหวัง
ทุกวันนี้ความรัก
ของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยตั้งความหวังต่อคนอื่นเกรซว่าอืม
ทุกวันนี้เรื่องความรักยังต้องมีอะไรเรียนรู้กันอีกไหมของเรา
ก็ยังต้องเรียนรู้เรื่อยๆนะคะก็ยังมีแบบมีแบบว่าลิ้นกับฟันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่คู่ของเราเป็นคู่เหมือนเพื่อนอะสบายๆไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าซีเรียสที่แบบจะต้องมานั่งแบบอุ้ยเธอจะต้องอย่างนู้นฉันจะต้องอย่างนี้อะไรเงี้ยเราอยู่กันเหมือนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ support กันเหมือนเพื่อนมากกว่าไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้ตามแบบหลายๆคู่อะไรเงี้ยคือเกรซว่ามันก็แล้วแต่แนวของแต่ละคนนะเนอะแต่ว่าเราสองคนเป็นอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ซีเรียสการแต่งงานแล้วก็ไม่ได้อยากจะไปคาดหวังเอาความสุขของเราไปไว้ที่ใครอ่ะเกรซว่าสมัยนี้มันแบบมันเปลี่ยนไปแล้วว่าถ้าการทำถ้าถ้าการแต่งงานมันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องไปคาดหวังกับคนคนนึงไปเอาความสุขเราไปอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบแค่คิดก็แบบไม่แล้วอ่ะใช่ไหมล่ะป้าถ้ามีผู้ชายมาคุกเข่าขอเธอเธอทำไง
ยัง
ยัง
เออ
เออ
ปีแบบ
ไม่แต่ประเด็นเกรซคือเกรซอยู่อยู่ด้วยความที่ไม่คาดหวังว่าเขาเขาต้องเป็นอะไรเขาอะไรยังไงประมาณ
รัก คือสบายๆถามว่าเวลาคนถามเยอะๆอะคิดไหมมันก็คิดแหละแต่แต่ถามว่ามันเป็นเรื่องที่อาจจะต้องมีการคุยกันมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยของคู่เรายังสบายๆอยู่เลยอะค่ะเกรซก็ยังอยากทำงานแล้วปีนี้ก็เรียนโทด้วยก็จริงจังก็ว่าเรื่องแต่งงานนี่คือน่าจะยังเลยอะ
อืม
เราเรียนโทอะไรเกส
อืม เรียนโท anti aging ค่ะเป็นวิทยาศาสตร์ชะลอวัยฉันมีความรู้มีสาระ
ใช่
เกรซเกรซเกรซคือเธอเรียนเองเหรอ
ช่วงเนี้ ย
ฉันมีความรู้
ช่วงนี้คือเห็น
เธอเรียนเองเหรอ
โพส
อะไรนะ
เธอเรียนเองเหรอ
เรียนอ้าวเธอฉันจ้างใครเรียนไม่ได้นะฮัลโหล
มันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ฉันไปเรียนเองทุกเสาร์อาทิตย์
ไม่ใช่ ฉันก็แปลกใจว่าทำไมเธอเรียนวิทยาศาสตร์การชะลอวัย
ใช่เพราะว่าอยากจะมีอายุอายุยืนยาว
อ่า
เราจะสวยเราจะทรงอยู่อย่างนี้ตลอดไปเราจะ reverse aging เราจะไม่แก่คุณแม่เราเปลี่ยนไปแล้ว
เราตั้งไว้สักกี่พันปีดีพี่เกศ
ว้าย ไม่ต้องเราเอาแค่อยู่ให้ถึงแปดสิบแต่
เออ
แต่อยู่ให้ถึงแปดสิบแบบที่ไม่ทุพพลภาพ
เออ
เข้าใจป่ะคือแบบเราเราจะแก่แก่แก่แบบคือความแก่มันเป็นเรื่องดีนะแต่ แค่ว่าเราอย่างหง่อมแล้วเราต้องช่วยตัวเองได้แค่นั้นแหละพอเรียนแล้วแบบเปลี่ยนชีวิตหลายอย่างเลยอะ
อย่าง
ทำให้เราแบบใส่ใจคนรอบข้างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมการกินเปลี่ยนทุกอย่างหมดเลยแบบดีมากเลยอะคือมันสอนให้เรา
อืม
balance อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าจริงๆที่เรียนเรียนเพื่อตัวเองล้วนๆเลย
เรียนเพื่อตัวเองแล้วก็คนที่เรารักด้วยค่ะโห
ก็คือข้างเรียนกับข้าง
เออ
ดีไปอีก
รักไปด้วยกัน
ดีไปอีกอะไรนะ
ข้างเรียนกับข้างรักไปด้วยกันได้
มันเดินไปด้วยกันค่ะมันแบบมันเป็นเส้นขนาน
อ๋อ
ที่มีวันบรรจบ
โอ้
งง
ทุกวันนี้ work life balance ได้ยังคะ
ก็ถูๆไถๆนะคะเอาจริงๆแล้วมีเรื่องเรียนเข้ามาอีกมีงานมีเรียนแล้วก็มีคือเกสว่าเกสไม่ได้เอาชีวิตรักเป็น main เป็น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 เส้นสำคัญอะเหมือนชีวิตรักเป็นรองอยู่ข้างหลังหันไปก็แบบเออสบายใจอะไรอย่างเงี้ยอาจจะตกใจบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วก็มีความรักก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะดีกว่าแต่แค่ว่าเราไม่ได้คาดหวังอะไรให้มันมากมายอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่สวยปะ
เขาบอกประเด็นดราม่านิดนึงให้ทางนู้นเปิด
อะไรอ่ะ มีดราม่าด้วยเหรอ
นิดเดียวนิดเดียว
เออ
นิดเดียว
ดราม่าน้องแก
เออ
ใส่ชุด
อ๋อชุดอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ขำ
ใช่
อันนี้คือพลังบวกเชิงลบ
อะไรหมดโลกจริง
พลังบวกเชิงลบที่ติดลบสุดๆก็มีได้คุยกับแกนเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยเออมันแต่มันก็น่ารักดีอ่ะคือมองอะไรก็มองให้เป็นบวกบวกน่ารักก็คือเขาชมภายใต้คำชมมันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่นิดนึงแต่ว่ามันมันมันเป็นการที่บ่งบอกลักษณะได้ไงเขาไม่ได้ชมว่าเกรซร้องเพลงเพราะนะเขาชมว่าผู้หญิงตัวเตี้ยชุดดำร้องเพลงเพราะอย่างกับมืออาชีพ
เออ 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 เออ
มันคือคำชมมันแล้วแต่เราจะเอาไปเก็บไปคิดว่ามันเป็นอะไรซึ่งแกรนก็ไม่คิดมากหรอกก็ขำๆ
เออ เออ ไม่ได้นอยอะไรเนาะพี่เกด
เออไม่ได้นอยไม่มีการนอยอะไรกันก็คือมองเป็นเรื่องบวกเธอใช่
ตอนนี้ตอนนี้นอนอยู่
มันเป็นคำ เออมันเป็นคำชมขำๆค่ะ
ทุกวันนี้แข็งแกร่งได้เบอร์นี้แล้วเหรอจริง
โอ้ยตายละ เหมือนจะด่าว่า สุดทน ไม่รู้สึกอะไรแล้วอะเธอมันเหมือนมันเหมือนว่าทุกอย่างก็คือบางทีบางคนด่ามาแล้วก็น้อมรับนึกออกป่ะบางทีคำด่าคำอะไรมันก็เป็นเรื่องราวดีๆให้เราปรับปรุงตัวอะไรอย่างเงี้ยได้อะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ได้มองว่าเขาใช้คำแรงไปใช่ไหม
ไม่แรงน่ารัก ไม่แรงน่ารักมันคือเธอลองนึกดูดิว่าถ้าสมมติเป็นคนพิมพ์อ่ะเป็นผู้ชายที่แบบแก่ๆแล้วเขาไม่ได้รู้จักดาราจริงๆอ่ะแต่เขาผ่านมาดูคลิปนั้นแล้วแบบอุ๊ยเขาทัชใจมากเลยว่าผู้หญิงคนนี้แบบร้องเพลงเพราะมากแต่มึงชื่ออะไรอ่ะไม่รู้ก็ได้แต่พิมพ์ว่า
เออ ร้องเพลงเพราะ
ผู้หญิงตัวเตี้ยชุดดำคือถ้าคุณพี่ไถลงมาหน่อยคุณพี่จะเห็นว่าชื่อคลิปอ่ะมันเป็นเกรซกับแกรนคือเลือกผิดก็ได้แต่ว่าก็ได้แหละก็มองเป็นเรื่องน่ารักไปอะไรอย่างเงี้ยขำๆ
เออ
อย่าดราม่า
ค่ะสนุกสนุก
อย่าดราม่านะ
ไม่ต้องดราม่าไม่ต้องดราม่าสบายๆแกรนก็ไม่ซีเรียสใช่ค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
หัว